ความไม่ยุติธรรมมาในหลายๆฝ่ายท่านทำในสิ่งที่มันถูกต้องแต่กำลังท่านน้อยถ้าอย่างนั้น เราช่วยท่านดีไหมนั้นเมื่อเราบวชแล้วเราก็อยากจะทำองค์กรภิกษุณีให้มันคงอยู่เพื่อลูกหลานต่อไปใจถามว่าตอนนี้เป็นทุกข์ไหมไม่ทุกข์อะไรจะเกิดก็คือให้เกิดแล้วเราก็แก้กับมัน
ต่อให้ทำไม่สำเร็จก็ไม่ทุกข์
ก็ไม่ทุกข์แล้ว
ต่อว่าถ้าในชีวิตนี้พระอาจารย์ไม่สามารถทำให้พระภิกษุณีได้ยอมรับ
ค่ะ
ใน มหาเถรสมาคมก็ตามพระอาจารย์ก็ไม่ทุกข์
ค่ะ ค่ะไม่ทุกข์แต่เราเปลี่ยนวิธีแต่ในพระไตรปิฎกมี ก็ยังอยู่ในพุทธบริษัทสี่ภิกษุณีก็ยังอยู่แต่เพียงแต่ว่าองค์กรของสังคมไทยยังไม่มีตั้งขึ้นมารองรับเท่านั้นเองก็เลยไม่เป็นปัญหาสำหรับเราแล้ว
ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้อนุญาตให้สตรีบวชเป็นภิกษุณีได้ครับ นับเป็นการเปิดโอกาสให้มีนักบวชหญิงเป็นศาสนาแรกในโลกแต่การบวชที่ถูกต้องตามพระวินัยปิฎกเถรวาทนั้นภิกษุณีจำเป็นต้องถูกบวชโดยสงฆ์ทั้งสองฝ่ายครับคือภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์แต่ภิกษุณีฝ่ายเถรวาทนั้นได้ขาดผู้
ทำอะไรก็เป็นนางสาวไม่ว่าเราจะทำอะไรพาสปอร์ตอะไรก็เป็นนางสาวอะแต่สถานภาพเราเป็นภิกษุณีชอบอะ แล้วเห็นพระแกสงบดีบวชกันทั้งสำนักเป็นสามเณรีวันที่15มกราคม2555พอบวชเป็นสามเณรีเกิดปัญหาเลยอีผู้หญิงอะไรมาใส่ผ้าเหลือง
ทำไมครับ ชาวบ้านต่อต้าน
ดัง ชาวบ้านบางพวกเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมด
หรือว่า คนสงสัยว่าทำไม ผู้หญิงมาห่มเหลือง
เพียงสงสัย แต่มีคนคนหนึ่งถ่ายภาพเดินบิณฑบาตแล้วเอาไปลง
ไปลงทีวีไปลงโทรทัศน์
ใช่ ว่าให้ตรวจสอบแล้วสรุปคนที่ถ่ายลงไปแล้วส่งให้คือผู้หญิงแล้วเป็นผู้หญิงที่เข้ามาคุยกับเราเสียด้วยเราก็เลยบอกทำไมคุณทำอย่างนี้ แล้ววันนี้อุปสรรคของผู้หญิงที่ไม่เดินหน้าก็เพราะผู้หญิงด้วยกันย่ำยีกันเองเสียใจมากเลยที่ผู้หญิงด้วยกันทำไมทำร้ายกันเอง
อะไรที่มึงมุ่งมั่นมากที่อยากจะต้องเป็นพระภิกษุณีให้ได้
เราเห็นหลวงแม่ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราอยากจะเป็นนะนี่พูดตรงๆนะแต่เราเห็นหลวงแม่ธรรมนันทาต่อสู้ความเป็นภิกษุณีในประเทศไทยแล้วเรามองเห็นความไม่ยุติธรรมมาในหลายๆฝ่ายท่านทำในสิ่งที่มันถูกต้องแต่กำลังท่านน้อยถ้าอย่างนั้น เราช่วยท่านดี
ทุกคนยืนอยู่ตรงหน้าพระภิกษุณีตัวจริงๆครับเลยทำให้สงสัยมากมายถึงที่มาที่ไปของการมีอยู่ของพระภิกษุณีในปัจจุบันว่าได้รับการยอมรับในสังคมมากน้อยแค่ไหนและพระภิกษุณีต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างเลยขออนุญาตพระอาจารย์ไปสนทนาธรรมกันต่อครับเชิญ
นิมนต์นิมนต์
นิมนต์พระอาจารย์ครับ
จ้ะหนูไปนั่งบนเลย
แล้ว ทำไมให้ผมไม่ปกติต้องนั่งพื้นสิครับเพราะว่า
นั่งพื้นนั้นเราเห็นผู้ชาย
บนอาสนะใช่ครับ
แล้วก็เอาอาสนะมานั่งใช่ไหมอันนี้เราเอาแบบธรรมชาติดีไหมแต่จะให้หนุ่มลงไปนั่งกับพื้นก็กระไรอยู่หนู
ใช่ ครับ
เอาเป็นว่านั่งบนเก้าอี้ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
นมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
สิ่งหนึ่งที่ จะชวนให้สังเกตเวลาพระภิกษุณีไปไหนจะต้องไปเป็นกลุ่มเป็นคณะถูกไหมครับ
ใช่ใช่เพื่อความปลอดภัยเนาะเรารู้กันอยู่ว่าในอินเดียเนี่ยผู้หญิงจะถูกข่มขืนบ่อยมาก
ครับ
เขาจึงให้ภิกษุณีอยู่ในบริเวณที่มีภิกษุไง จะได้ช่วยกัน และอย่างเงี้ยถ้าให้หนุ่มลงไปนั่งกับพื้นน่ะมันดูเหมือนวรรณะที่แตกต่างกันเกินไปไหมอ่ะ
ครับ
พระพุทธเจ้าพยายามจะลดวรรณะแต่นั่งตามพอเหมาะพอควรแก่ กาลเทศะ
ครับ ย้อนกลับไปเหมือนวิชาสังคมศึกษาหรือพระพุทธศาสนาใหม่อีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้ววิธีการปฏิบัติตัวพุทธมามกะต่อพระภิกษุณีอย่างนี้เหมือนกับพระภิกษุสงฆ์ไหมครับ
จ้ะ เหมือนกันคล้ายกันแต่ต่างกันเนี่ยอย่างเมื่อกี้สามารถรับไหว้ได้ค่ะ
ครับ
ผู้ชายเขาจะไม่รับไหว้ตอบ แต่ในภิกษุณีสามารถรับไหว้ตอบโยมได้ค่ะต่างกันตรงนี้เนาะ
อ๋อ ครับแต่นี่อย่างพอดีเห็นอยู่พอดีเลยว่านี่มีพิธีบวชอยู่พอดีใช่ไหมครับ
บวชชีค่ะ
อันนี้บวชชีอย่างของพระอาจารย์เป็นพระภิกษุณี
ค่ะ
นะครับต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ต่างนะคะแรกเริ่มก็ต้องเป็นพราหมณ์ก่อนเพื่อเรียนรู้หลักธรรม
ครับ
ทนได้ไหมกับการที่เราจะเข้ามาอยู่ในวัด
ครับ
อดข้าวเย็นเงี้ยนอนก็ต้องนอนในที่ที่อาจจะไม่สบายเหมือนที่บ้าน
ครับ
ก็เป็นชีพราหมณ์ก่อน ฝึกพร้อมแล้วอยากจะลองโกนหัวดู
ครับ
ก็โกนหัวเป็นแม่ชีจึงเรียกว่าแม่ชีถามว่าศีลเหมือนกันไหมเหมือนกันค่ะ
ถือศีลแปดหรือ
ศีลแปดเหมือนกันแต่โดยปกติแล้วแม่ชีที่นี่เราจะให้ถือศีล10
ใช่ไหมครับ ครับ
เพื่อเตรียมตัวเป็นสามเณรี
อ๋อมีสามเณรีด้วย
จะได้คุ้นชิน จ้ะนู่นสามเณรีมานี่เลยลูกมาที่นี่มีหมด
ครับ
ถ้าอายุมากๆก็ยังต้องเป็นสามเณรีก่อน2 ปีอันนี้สามเณรีแต่เผอิญเขาเด็ก14ขวบ
ครับ ครับ
แล้วพอเป็นสามเณรีศีล10เหมือนกัน ต่างกันตรงใส่ผ้า
อ๋ออ๋อครับ
ผ้าขาวจะมีความรู้สึกว่าไม่มีการปลงอาบัติแต่สามเณรีของเราเราฝึกให้ปลงอาบัติ ให้รู้สึกกระดากอายที่จะทำความชั่วนะ
แล้วพอเป็นสามเณรีแล้วยังไงครับ
บวชเป็นสิกขมนาพร้อมและ
ยังไม่เป็นพระภิกษุณีอีกเหรอครับครับ
ยังค่ะ ผู้หญิงบวชยากกับผู้ชาย
ครับ
ถือศีล10ค่ะแต่ศีล6ข้อแรกต้องเคร่งครัด2ปี ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งเผลอไปข้อใดข้อหนึ่งเริ่มต้นใหม่ เห็นไหมคะว่ายากแล้ว นะพอพร้อมแล้วเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็จะดูว่าพร้อมเขาพร้อมก็นำไป บวช กับปวัตตินีหรือว่าอุปัชฌาย์ผู้หญิง
การปฏิบัติตนเวลาจำวัดจำอยู่ในสำนักเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พระภิกษุณีมีกิจวัตรประจำวันอย่างไรบ้างครับ
ก็เหมือนกับพระภิกษุทั่วไปเลยค่ะ
ครับ
ทำวัดสวดมนต์บิณฑบาตกวาดลานวัด สอนธรรมเรียนธรรม
ต้องกวาดลานวัดด้วย
แล้วก็มีที่ไงให้มันเรียบร้อยเลยเชิญ
แม้กระทั่งเจ้าวัดต้องกวาดไหมครับ
โถยทำทุกอย่างเลยค่ะบางทีปีนขึ้นไปทำเองหมดเนี่ย
มีเชิญไป แบบที่ เขาเรียกว่าอะไรครับ สวดงานศพ สวดขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างนี้มีไหมครับ
มีทั้งหมดเหมือนกันค่ะเดี๋ยวนี้คนจะนิมนต์ภิกษุณี
ครับ
เพราะเนื่องมาเขาอยากฟังเสียงผู้หญิงสวด
อะไรก็ตามที่เป็นกิจของสงฆ์ถือว่าเป็นกิจของพระภิกษุณีด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
พอได้เริ่มสนทนากับพระอาจารย์ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยในใจมากมายครับ จากที่เคยได้ยินคำว่าพระภิกษุณีแค่ในตำราเรียนเท่านั้น แต่ตอนนี้ครับพวกเราทีมงานทุกคนยืนอยู่ตรงหน้าพระภิกษุณีตัวจริงๆครับ เลยทำให้สงสัยมากมายถึงที่มาที่ไปของการมีอยู่ของพระภิกษุณีในปัจจุบัน ว่าได้รับการยอมรับในสังคมมากน้อยแค่ไหน และพระภิกษุณีต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง เลยขออนุญาตพระอาจารย์ไปสนทนาธรรมกันต่อครับ เชิญ
นิมนต์นิมนต์
นิมนต์พระอาจารย์ครับ
จ้ะหนูไปนั่งบนลูก
แล้ว ทำไมให้ผมไม่ปกติต้องนั่งพื้นสิครับ เพราะว่า
นั่งพื้นนั้นเราเห็นผู้ชาย
บนอาสนะใช่ครับ
แล้วก็เอาอาสนะมานั่งใช่ไหมอันนี้เราเอาแบบธรรมชาติดีไหมแต่จะให้หนุ่มลงไปนั่งกับพื้นก็กระไรอยู่หนู
ใช่ ครับ
เอาเป็นว่านั่งบนเก้าอี้ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
นมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
สิ่งหนึ่งที่ จะชวนให้สังเกตเวลาพระภิกษุณีไปไหนจะต้องไปเป็นกลุ่มเป็นคณะถูกไหมครับ
ใช่ใช่เพื่อความปลอดภัยเนาะเรารู้กันอยู่ว่าในอินเดียเนี่ยผู้หญิงจะถูกข่มขืนบ่อยมาก
ครับ
เขาจึงให้ภิกษุณีอยู่ในบริเวณที่มีภิกษุไง จะได้ช่วยกัน และอย่างเงี้ยถ้าให้หนุ่มลงไปนั่งกับพื้นน่ะมันดูเหมือนวรรณะที่แตกต่างกันเกินไปไหมอ่ะ
ครับ
พระพุทธเจ้าพยายามจะลดวรรณะแต่นั่งตามพอเหมาะพอควรแก่ กาลเทศะ
ครับ ย้อนกลับไปเหมือนวิชาสังคมศึกษาหรือพระพุทธศาสนาใหม่อีกครั้งหนึ่ง พระภิกษุณีถือศีลกี่ข้อครับ
311ค่ะ
311 ข้อ
84ข้อเนี่ยเป็นเรื่องของภิกษุณีโดยเฉพาะ เป็นเรื่องของสรีระผู้หญิงโดยเฉพาะ ห้ามอยู่ในที่ที่ไม่มีภิกษุคือไม่มีผู้ชายอยู่
ครับ
ในที่ที่ไม่ได้หมายความว่าเป็นอารามนะอารามหมายความว่าเป็นตึกเป็นอะไรเดียวกันไม่ใช่ภิกษุณีจะต้องอยู่ต่างหากแต่อยู่ในการปกครองซึ่งห่างกันไม่เกิน8กิโล ที่สามารถไปมาหาสู่กันได้ในการช่วยเหลือ
อืม
แต่ไม่ได้บอกอยู่ในอารามเดียวกันใช้คำว่าอาวาส
ครับ ครับ
อาวาสคือบริเวณอันกว้าง
เหมือนวัดเดียวกัน
ใช่แต่ต้องแบ่งสัดส่วน
แต่อาจจะอยู่คนละกุฏิอะไรเงี้ย
นะ เขตของภิกษุณีเขตของภิกษุ ภิกษุจะเข้าไปในเขตของนางภิกษุณีเกินพระอาทิตย์ตกดินเป็นอาบัติค่ะ
อ
ฉะนั้นืภิกษุจะเข้าไปในเขตของภิกษุณีต้องแจ้งไปยังภิกษุณีก่อนไม่ใช่อยู่ๆเดินเข้ามาเลย
ม ครับ
ภิกษุณีเหมือนกันค่ะจะเข้าไปในเขตของภิกษุต้องแจ้ง
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆเดินเข้าไปเลย
ครับ
ถือวิสาสะไม่ได้
แสดงว่ากฎรายละเอียดที่เพิ่มเติมหรือว่าศีลที่ต้องถือปฏิบัติมากกว่าพระสงฆ์ก็คือเรื่องของสรีระความเป็นเพศหญิง
ค่ะ สรีระ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เรียกรวมๆเป็นศีลนะแต่ถ้าแยกคือวินัย
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูกันครับว่าสถานธรรมแห่งนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับรวมไปถึงความเป็นมาของพระภิกษุณีที่เกิดขึ้น พระภิกษุณีเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ภิกษุณีเกิดขึ้นโดยพระนางประชาบดีโคตมี
ครับ
เป็นผู้หญิงที่แหกกฎของสังคมอินเดียบวชตอนอายุ103 ปีนะคะ
เพราะอะไรครับ
อย่างที่รู้กันว่าในอินเดียเนี่ยเขาไม่ยกย่องผู้หญิงที่จะให้ผู้หญิงมาบวชผู้หญิงเป็นเพศที่ต่ำเขาถืออย่างนั้นในฮินดูและพราหมณ์คนอาจจะคิดไปเยอะแยะมากมายเพราะสามีท่านตายเนาะเลยเหงาแล้วก็เลยอยากจะไปบวชดีกว่าอันนี้เนี่ยเราอย่าคิดแทนท่านคิดดูว่าผู้หญิงอายุ103 ปีแก่แล้วนะ
ครับ
แล้วแบบจะอกหักหลักลอยเหรอถึงไปบวช ครั้งแรกก็ไม่ให้ครั้งที่สองก็มุมานะ
คนที่ไม่ให้คือพระพุทธเจ้า
ใช่อาจจะทดสอบสตรีมั้งพระอานนท์เนี่ยเป็นลูกอ่ะเห็นแม่แบบเนี้ย ต้องเกิดความสงสารอยู่แล้วอ่ะทำยังไงนะจะให้แม่ได้บวชก็เลยถามว่า สตรีเมื่อออกบวชแล้ว มีทางบรรลุธรรมไหม เธอมีเหตุผลได้ถ้าได้แล้วทำไมพระองค์ไม่บวชให้พระพุทธเจ้าก็บอกพระอานนท์ไปนั้นถ้าจะบวชไปถามพระนางถ้ารับครุธรรมได้คือแม้บวชมา100 ปีต้องไหว้ภิกษุที่บวชใหม่ในวันนั้นเพราะพระนางเป็นราชินีไง
อืม ครับ
จะให้ไปกราบไหว้บุคคลอื่นก็คงจะยาก เป็นการลดตัวตนท่านรับได้ไหมพระนางคุณอยากบวชนะได้รับได้พระพุทธเจ้าก็บอกนั่นคือการบวชของเธอ รูปแรกคือสาระและจงดีบวชโดยสงฆ์แต่ไม่ได้รับการยอมรับ อันเนื่องมาจากว่าทั้งคู่ไม่ยอมบอกอุปัชฌาย์ว่าใครบวชให้พระเนี่ยเป็นคนบวชให้แต่พระบอกว่าอย่าบอกนะเพราะถ้าบอกเดี๋ยวฉันมีความผิดแหละ ก็เป็นการพอไม่บอกปุ๊บมันกลายเป็นความผิดของผู้หญิงที่
อยู่ดีมาห่มเหลืองเอง
ใช่ค่ะมันเป็น
สถาปนาตัวเองตั้งตัวเองเป็นภิกษุณี
นั่น ค่ะแต่ถ้าบอกไปคนที่บวชให้ก็จะมีปัญหามันก็เลยต้องเลือกเอาระหว่างบอกให้ท่านมีปัญหากับตัวเองยอมด่างพร้อยจะเอาแบบไหนเขาก็ยอมที่จะให้ตัวเองด่างพร้อยไงโดนจับขังคุกมั่งเปื้องผ้าออกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสมัยนั้นเป็นแบบนั้นเลย
คือจริงๆแล้วประเทศไทยอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปไว้แต่ปรากฏภาพเหล่านี้ถูกปรากฏโดยต่างชาติ เป็นภาพที่ต่างชาติถ่ายเอาไว้
ครับ
แล้วจึงมีกฎออกมา2471ที่กรมหลวงชินวร ห้ามภิกษุ สามเณรบวชให้กับสตรีเป็นภิกษุณี
และมันเกิดพระภิกษุณีขึ้นมาได้อย่างไรในบ้านเราเพราะในเมื่อบอกว่าในกฎของพระอริยสงฆ์หรือกฎของพระมหาเถรสมาคม
ค่ะ ค่ะ
ในบ้านเรามีระบุไว้แล้วห้ามพระภิกษุสงฆ์บ้านเราบวชพระภิกษุณี
ค่ะแต่ไม่ได้ห้ามให้ไปบวชต่างประเทศไงหลวงแม่ธรรมนันทาก็ไปบวชที่ศรีลังกาแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเรา เมื่อไปบวชต่างประเทศเสร็จกลับมาอยู่บ้านเราใช่ไหมคะท่านก็ทำการบวชให้กับ ผู้หญิงได้ไง
หลวงแม่ธรรมนันทาคือหลวงแม่ที่ทำการอุปัชฌาย์ให้กับพระอาจารย์
ตอนเราเป็นสามเณรี
พระภิกษุณีรูปแรกที่คิดว่าเกิดขึ้นมาในสังคมไทยก็ยังไม่ได้รับการยอมรับอยู่ดีใช่ไหมครับเพราะว่าก็ไม่ต่างอะไรกับสมัยรัชกาลที่7ถูกใช่ไหมครับ
มันทำให้เราคิดว่าขนาดเราเป็นภิกษุณีอะหนุ่มแต่ทุกอย่างไม่ให้เราใช้คำว่าภิกษุณีให้เราใช้คำว่านางสาว ทำอะไรก็เป็นนางสาวไม่ว่าเราจะทำอะไรพาสปอร์ตอะไรก็เป็นนางสาวอะแต่สถานภาพเราเป็นภิกษุณีอะแล้วถามว่าเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปเราตายไปเนี่ยภิกษุณีจะอยู่ตรงไหนก็มีแต่นางสาว
ถ้าเป็นพระสงฆ์สถานภาพจะเป็น
ชัดเจนเลยพระภิกษุอันนี้ตรงนี้มันน่าจะเป็นการยืนยันแล้วเราย้อนกลับไปศึกษาณตอนนู้นได้เลยว่ามีภิกษุณี แต่ไม่มีการจดบันทึกและไม่มีการทำให้เป็นองค์กรรองรับที่ชัดเจน
เข้าใจถึงที่มาที่ไปของพระภิกษุณี ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วทีนี้มาที่ตัวพระอาจารย์ดีกว่าครับ จริงๆแล้วชีวิตของพระอาจารย์เป็นยังไงมายังไงถึงกลายมาเป็นพระภิกษุณีได้เดิมทีพระอาจารย์เป็นคนที่ไหนครับ
เกิดอยุธยาเราก็เรียนหนังสือไปทุกจังหวัดเลยอันเนื่องมาจากว่าตอนนั้นคิดว่าพ่อไม่รักอะชอบเอาไปฝากไว้ที่นู่นทีที่นี่ทีอันนี้น้องสาวคนเล็ก
ครับ
ก็จะอยู่กับพ่อตอนนั้นเกลียดมาก
ครับ เกลียดน้องสาว
พ่อรักน้อง ใช่เกลียดพ่อนะ
และเกลียดน้องด้วย
แต่ ใช่ <laughs> แต่เรียนหนังสือเนี่ยคุณครูเนี่ยจะให้สวดมนต์ทุกวันศุกร์แล้วชอบพาไปตักบาตรเทโว เราจะชอบใส่บาตร
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าทำไปเพื่ออะไรแต่เราจะมีความสุขมากเลยเมื่อเราได้ใส่บาตรแต่สุดท้ายกิเลสมันครอบมากกว่าก็ขี้เกียจเรียนหนังสือไงพ่อก็เลยให้ออกจากโรงเรียน
เพราะว่า
ณวันนั้นพ่อบอกว่าไม่มีตังค์ส่งแต่ทำไมให้น้องเรียนได้อะน้องจบปริญญาหมดเลยอ่ะพ่อเคยบอกว่าเราไม่มีวันพ้นจากการเป็นผู้หญิงขายบริการพ่อพูดอย่างนี้ด้วยพ่อ ฟังหมอดูหมอดูบอกว่าลูกสาวคนที่สองคือคนนี้จะล้างผลาญครอบครัวเป็นกาลกินีมาเกิด
ครับ
แกก็เลย ว่าแบบถากถางอะไรเงี้ยจนเราทนไม่ได้เราก็เลยหนีออกจากบ้านเลย เล่นดนตรีมาตลอด17 ปีค่ะ
ครับ
ตอนนั้นติดเหล้าติดบุหรี่แต่สุดท้ายอ่ะเรามีความคิดว่าชีวิตเราเกิดมาทำไมอ่ะเราเล่นดนตรีไงได้เงินเยอะนะจากการเล่นดนตรีอ่ะ
ครับ
แล้วพอเงินเยอะเนี่ยเราก็ฟุ่มเฟือยไงมีเพื่อนเยอะแล้วกินกินกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งมองเอ๊ะแล้วตกลงชีวิตมันคืออะไรมีแค่นี้เหรอ มันไม่น่าจะโอเค
เกิดคำถามขึ้นมา
สักเท่าไหร่ มันเกิดคำถามคนเราเกิดมาแค่นี้เรามันไม่ใช่แล้วอ่ะมันน่าจะมีอะไรที่ประเสริฐกว่านี้ ที่ได้คำตอบเพราะมีเด็กคนหนึ่ง
อืม
พ่อเขาเป็นทหารอากาศเขาพาลูกเข้ามาที่โรบินสันสะพานใหม่ดอนเมืองเราเล่นอยู่ตรงนั้นพอดี
ครับ
แกติปเงินเราเยอะมากอ่ะและสุดท้ายลูกขอตังค์อ่ะ
ครับ
แกไล่ลูกอ่ะแกไม่มีตังค์ให้ลูกอ่ะแบบสะท้อนเลยอ่ะแล้วทำไมพ่อให้ผู้หญิงคนนั้นได้เราแบบอึกไปเลยอ่ะแล้วตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยคิดว่าตายแล้วอาชีพของเรามันสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่นเลยเหรอเนี่ย
อืม
ตั้งแต่นั้นมาเลยวางกีตาร์เลย ไม่เอาหันหลังให้เลยไม่เล่นแล้วดีกว่ามันสร้างความทุกข์ให้กับครอบครัวหนึ่งหรือเปล่า
อืม อืม
สุดท้ายลงไปที่ภูเก็ตแล้วทำร้านอาหารเองบริการเองมีวันหนึ่งขับรถขึ้นไปที่เขาลังแล้วอยู่ๆรถเครื่องมันดับ
ครับ
มันก็ไหลลงเข้าสำนักสงฆ์เลยเขาลัง เราก็เอ๊ะมีผ้าโตๆดีเหมือนกันนะก็เลยเดินเข้าไปเขาก็มีให้บวชถวายให้แก่หลวงปู่สุภาเราก็ไม่เคยบวชนะบวชเลยบวช9 วัน
เป็นยังไงบ้างครับ9วันนั้น
น่าเบื่อมาก อะไรกันก็ไม่รู้แล้วก็นั่งแต่หลับตากันให้เรานอนคนเดียวเราก็กลัวผีจะตายเอาละ อาศัยที่ว่าแม่ชีอ่ะแกชอบนั่งสมาธิเราก็ไปนอนตักแกแหละให้แกก็นั่งเราก็กลัวไงขอนอนตัก ก็อยู่อย่างเงี้ยสุดท้าย ไม่ดีเลยแบบเนี้ยทำไมเราต้องกลัวทำไมเราต้องมาฝากชีวิตเราไว้กับคนอื่นน่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีคนอื่นแล้วเราอยู่ไม่ได้เลยนั่นขอนอนคนเดียวพอนอนคนเดียวไปมันผวาเนาะเหมือนผีหลอกเลยนะผีอำมั่งอะไรมั่งโอ๊ยเอาประคำมาใส่ท่องอย่าง
ครับ
ท่องนะโมตัสสะนะโมตัสสะอยู่นั้นมันทำให้เราสวดมนต์เป็นเลยนะ
อืม
จากที่ขี้เกียจสวดความกลัวทำให้เราสวดมนต์เป็น
ครับ
คราวนี้ยิ่งกลัวเท่าไหร่ก็ยิ่งสวดยิ่งสวดยิ่งสวดพอยิ่งสวดมันก็เป็นสมาธิดี
และใน9วันนั้นสรุปแล้วอยู่จนถึงวันที่9เนี่ยได้คำตอบไหมว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรหรือก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดี
ได้ แต่ยังไม่มาก
ได้ว่า
ได้ว่าความสุขที่แท้จริงมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละการได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง
อืม
อยู่กับหลักธรรมที่ดีอยู่กับการสวดมนต์นะตอนนั้นแต่ว่าเราต้องสึกไปเพราะว่าร้านอาหารเรายังต้องทำอยู่ก็เลยลั่นวาจาออกมาเลยว่าบอกกับหลวงปู่นี่แหละหลวงปู่สุภาหนูขอสึกถ้าหนูสึกไปแล้วหนูทำงานเคลียร์งานจนเสร็จแล้วหนูจะกลับมาบวชชีตลอดชีวิตก็สึกมาทำร้านอาหารต่อเหมือนเดิม
ก่อนที่จะค้นพบเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะอะไรที่เป็นความสุขของพระอาจารย์ในสมัยก่อนที่จะบวชบ้างครับ
ทำอะไรก็ได้ให้คนหัวเราะให้คนยิ้ม
ถ้าเป็นผู้หญิงในสมัยนี้เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ย ความสุขส่วนหนึ่งก็คือการแต่งตัว
จ้ะ
แต่งหน้าทำผมในสมัยนั้นของพระอาจารย์มีในรูปแบบนี้ไหม
ง่ายมาก เสื้อตัวกางเกงตัวไม่ต้องเรื่องมาก
ครับ
ไม่ได้แต่งหน้าแล้วแต่วันหนึ่งน่ะ เล่นดนตรีไงแล้วเล่นกับผู้ชายมันพอเห็นแล้วมันล่อแหลมหลายเรื่องจังเลยอ่ะอุ้ยไม่เอาดีกว่าวันหนึ่งลุกขึ้นมานะไถทรงลองทรงเลยอ่ะทุกคนงงมากเลยอะไรเกิดขึ้นกับเธอ
เดี๋ยวพระอาจารย์ไม่ได้เป็นทอมใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็น
ในสมัยอดีตเนี่ย
ไม่ได้เป็น
<laughs> พระอาจารย์เคยมีความรักความชอบกับเพศตรงข้ามไหมครับสมัยอดีต
มีแฟ
มีแฟน
นเยอะด้วยที่จริงก่อนจะมาบวชเนี่ยจะแต่งงานแล้วนะ
อืม
แต่งกับคนเกาหลี
ครับ
คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่าไม่ใช่หนทางเรามันเหมือนมีอะไรไม่รู้บอกเราว่านั่นไม่ใช่หนทางเรามันน่าจะมีอะไรที่แบบดีกว่านี้ที่หาความพ้นทุกข์ได้ดีกว่านี้
ครับ
เห็นพระเดินบิณฑบาตน่าจะเป็นอันนี้แหละเพราะเห็นพระเดินบิณฑบาต มันมีความสุขเราได้ใส่บาตรเราก็มีความสุข
เมื่อค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร พระอาจารย์จึงตัดสินใจโกนหัวบวชชีครับ แล้วยังไงครับหลังจากการเข้าไปบวชชีปฏิบัติกรรมฐานฝึกสมาธิให้ตัวเองมีสติอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ทำสมถะ ทำสมถะหมายความว่าการทำสมถะมันจะเข้าฌาน นั้นต้องฝึกการนั่งที่ทนนั่งจาก1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงจนถึง9วันไม่ต้องออกไม่กินข้าวไม่เข้าห้องน้ำก็นั่งอยู่อย่างนี้แหละมันเป็นความฝึกอดทนทางจิตที่แกร่งเมื่อจิตที่แกร่งมันย่อมบังคับได้
ไม่ฉัน ทีนี้พอฝึกสมถะไปแล้วยังไงมันเกิดอะไรยังไงทำไม ถึงวิ่งเข้าหาสู่การที่จะมาเป็นพระภิกษุณีได้
ไม่รู้อะเราเห็นผ้าเหลืองแล้วเราก็ชอบอะ แล้วเห็นพระแกสงบดีบวชกันทั้งสำนักเป็นสามเณรีวันที่ 15 มกราคม 2555 พอบวชเป็นสามเณรีเกิดปัญหาเลยอีผู้หญิงอะไรมาใส่ผ้าเหลือง
ทำไม ชาวบ้านต่อต้าน
ดัง ชาวบ้านบางพวกเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมด
หรือว่า คนสงสัยว่าทำไม ผู้หญิงมาห่มเหลือง
เพียงสงสัย แต่มีคนคนหนึ่งถ่ายภาพเดินบิณฑบาตแล้วเอาไปลง
ไปลงทีวีไปลงโทรทัศน์
ใช่ ว่าให้ตรวจสอบแล้วสรุปคนที่ถ่ายลงไปแล้วส่งให้คือผู้หญิงแล้วเป็นผู้หญิงที่เข้ามาคุยกับเราเสียด้วยเราก็เลยบอกทำไมคุณทำอย่างนี้แล้ววันนี้อุปสรรคของผู้หญิงที่ไม่เดินหน้าก็เพราะผู้หญิงด้วยกันย่ำยีกันเองเสียใจมากเลยที่ผู้หญิงด้วยกันทำไมทำร้ายกันเอง
อะไรที่มึงมุ่งมั่นมากที่อยากจะต้องเป็นพระภิกษุณีให้ได้
เราเห็นหลวงแม่ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราอยากจะเป็นนะนี่พูดตรงๆนะแต่เราเห็นหลวงแม่ธรรมนันทาต่อสู้ความเป็นภิกษุณีในประเทศไทยแล้วเรามองเห็นความไม่ยุติธรรมมาในหลายๆฝ่ายท่านทำในสิ่งที่มันถูกต้องแต่กำลังท่านน้อยถ้าอย่างนั้น เราช่วยท่านดีไหมงั้นเมื่อเราบวชแล้วเราก็อยากจะทำองค์กรภิกษุณีให้มันคงอยู่เพื่อลูกหลานต่อไปใจถามว่าตอนนี้เป็นทุกข์ไหมไม่ทุกข์อะไรจะเกิดก็คือให้เกิดแล้วเราก็แก้กับมัน
ต่อให้ทำไม่สำเร็จก็ไม่ทุกข์
ก็ไม่ทุกข์แล้ว
ต่อว่าถ้าในชีวิตนี้พระอาจารย์ไม่สามารถทำให้พระภิกษุณีได้ยอมรับ
ค่ะ
ใน มหาเถรสมาคมก็ตามพระอาจารย์ก็ไม่ทุกข์
ค่ะ ค่ะไม่ทุกข์แต่เราเปลี่ยนวิธีแต่ในพระไตรปิฎกมี ก็ยังอยู่ในพุทธบริษัทสี่ภิกษุณีก็ยังอยู่แต่เพียงแต่ว่าองค์กรของสังคมไทยยังไม่มีตั้งขึ้นมารองรับเท่านั้นเองก็เลยไม่เป็นปัญหาสำหรับเรา
ทรงกำหนดเป็นหลักของพุทธศาสนาว่าพุทธศาสนาจะต้องประกอบด้วยพุทธบริษัทสี่ก็คือภิกขุภิกขุณีและก็อุบาสกอุบาสิกา
เป็นสิ่งที่เราได้ยิน และคุ้นหูมาแต่เด็กๆแต่ว่าเราไม่เคยเห็นภิกขุณี
ถ้าดูในไทยเนาะตามภาพวาดที่ในที่พระศรีวัตนศาสดารามที่วัดเทพธิดาราม มีรูปภิกขุณีอยู่แสดงว่าของไทยเคยมี
หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างคะก็เกิดการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ตอนนั้นก็ยังมีภิกขุภิกขุณีเนาะแล้วก็สังคายนาครั้งที่สองก็ยังมีภิกขุภิกขุณี พอมาสังคายนาครั้งที่สามเนี่ยมันชัดเจนว่าพระเจ้าอโศกเนี่ยเมื่อทำสังคายนาครั้งที่สามแล้ว ได้รู้ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจะมีปัญหาในอินเดียหมายถึงว่ามันจะเริ่มมีฮินดูเข้ามาละ พุทธศาสนาก็เริ่มอ่อนแอละ แล้วอาจจะหมดไปจากที่นี่เนี่ยพระอรหันต์ก็แนะนำว่าจะต้องส่งไปเผยแผ่ในต่างประเทศเพื่อที่จะดำรงพุทธศาสนาไว้พระเจ้าอโศกก็ส่งออกไปในสายต่างๆซึ่งถ้าเราไปศึกษาในสายเหล่านี้นะคะจะพบว่ามีการบวชภิกขุณี เกิดขึ้นในทุกสาย แต่จะมีช่วงที่มาขาดหายไปจริงๆก็คือพุทธศักราชที่ประมาณ 1,000 ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7 เนี่ยค่ะก็ไม่อนุญาตให้มีการบวชภิกขุณีในประเทศไทย เพราะถือว่าในสายเถรวาทเนี่ยมันสูญสิ้นไปแล้ว หรือว่าเราหาภิกขุณีที่สืบสายตรงจากภิกขุณีเถรวาทไม่ได้ แต่ที่ทุกท่านที่ปัจจุบันที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็คือว่าจะต้องไปบวช ที่ศรีลังกา
การที่จะมาบวชเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ง่าย ถึงแม้ว่าจะอายุมากกว่า 18 หรือมากกว่า 19 ก็ตาม จะต้องบวชเป็นสามเณรีก่อน แล้วก็ใช้เวลา 2 ปีเพื่อจะเป็นสิกขามนาก่อน ถึงจะบวชเป็นภิกขุณีได้ แล้วในการบวชเป็นภิกขุณีเนี่ย ถ้าสึกแล้วจะบวชเป็นภิกขุณีอีกไม่ได้ ตามวินัยนะคะ ต้องรออีก 200 ปี ซึ่งก็คือไม่ได้แล้วในชีวิตของคนคนหนึ่ง
พระวินัยของภิกขุก็มาบังคับภิกขุณีด้วย เหมือนกันก็คือตอนเช้าก็ พวกเยนะคะจะตื่นกันประมาณ 3:30 ตี 4:30ก็ลงมาทำกิจของสงฆ์ก็คือมาเจริญธรรมเจริญธรรมเสร็จแล้วก็ออกบิณฑบาต ออกบิณฑบาตเสร็จแล้วก็มาฉันภัตตาหาร แล้วก็พอตอนเย็นก็จะมีทำวัดเย็นก็จะมีเจริญธรรมตอนเย็น เหมือนกันเหมือนทุกอย่างแล้วก็ในการ รับอาราธนากิจนิมนต์ก็เหมือนกันพูดง่ายว่าสวดงานศพงานตายงานแต่งเนี่ยมันก็ทำได้หมดเพราะว่าในฐานะก็คือภิกขุณีสงฆ์ก็เป็นสงฆ์
มันคือสิ่งที่เราอยากให้สังคมเข้าใจนะคะว่าเขาก็แค่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้มาอ่านพระธรรมวินัยนี้ อยากจะ เดินหน้าต่อไปที่จะรู้มากขึ้นเขาก็พยายามแต่สังคมจะบอกว่าให้เรียกว่าภิกขุณีไม่ได้นั้นก็ต้องเรียกว่า แม่ชี ในแม่ชีเนี่ยก็ไม่ได้มีในพระไตรปิฎกอะค่ะ ดังนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเอากฎเกณฑ์ระเบียบอะไรมาใช้กับชีวิตดีใช่ไหมคะว่า ถ้าบอกว่าเราจะมาศึกษาพระไตรปิฎกไงแต่พอกฎเกณฑ์ในนี้ไม่มีไกด์ไลน์ให้กับชีวิตของเราอะ แล้วเราจะไปเดินตามอะไรดีอะคะ
อาเยเนี่ยอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะคะ ก็เคยไปร่วมงานเป็นงานที่ภิกขุและภิกขุณีจากหลายๆฝ่ายทั้งเถรวาทและมหายานทำ chanting พระไตรปิฎกอะค่ะร่วมกันเป็นเวลา 3 วัน ก็ได้เห็นอาเยจากหลายๆประเทศทั้งจากแคนาดา หรือว่าจากที่สหรัฐอเมริกาเอง แล้วก็จากทางเอเชีย ประเทศอื่นเขาก็มีเปิดโอกาสให้อะค่ะเชื่อว่า มี ผู้หญิงอีกหลายๆคนที่แบบว่า อยากจะได้กุศล บวชก็ได้กุศลเยอะ ทำบุญกับภิกขุภิกขุณีที่ถูกต้องตามวินัย ก็ได้กุศล ก็อยากให้เขาเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงที่เมืองไทย ได้เป็นภิกขุณีอย่างที่ถูกต้องตามกฎ